เสี่ยยะหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับเสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีคนเก่าคนเดิมครับ FC กระบะขวัญใจคนจน เก๋งคนจนเสี่ยยะจัดให้ครับวันนี้ จัดให้ยังแน่
จัดให้อะไรบ้างครับเสี่ยยะขวัญใจคนจนกระบะขวัญใจคนจน
ผู้ใดที่ ติดตามเสี่ยยะอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมครับผมต้องทำตามกติกาเสี่ยยะก่อนนะคอมเมนต์เลย FC เสี่ยยะครับกระบะขวัญใจคนจน เก๋งคนจน เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับ วันนี้รถเข้าใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 7 คันแล้วก็รถฝากขายคันหนึ่งนะครับรถที่แบบว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องโครงเรื่องเครื่อง แต่ว่าจะมาขายให้ถูกๆหรอก เป็นคนบางคนแถวๆนี้ครับมาฝากเสี่ยยะขาย เริ่มจากคันนี้ก่อนเนาะเป็นยาริสปี 18 19 ครับผมกับค่างวด 2,500 บาทครับพี่น้อง โอ้เสี่ยยะเจ้าคือขายรถถูกแต่ถ้าติดตามเสี่ยยะนะครับ FC เสี่ยยะจริงๆ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเสี่ยยะขายรถถูกนะพี่น้องเนาะ เอ้าแจ๊ส GK ยอดฮิตยอดนิยมครับ รถคันนี้จะจอดที่แถวนี้บ่อยนะ
ทำไม
โรงแรม รีสอร์ท
เออ
ทำสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าคนไปไม่เยอะ
ทำไม ทำไมครับเสี่ย
ก็มันเคี่ยว เยสิอยากสอหลายแค่บอกแค่นั้นก็สีหู้แล้วล่ะ
คุณบูลลี่คนที่ทำงานอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ยคือยังไง
ไม่ได้บูลลี่ ผู้ใดที่มีลูกสาว ขอร้องเลยนะ
ยังไง
อย่าซื้อรถแจ๊ส GK ลูกสาว
ทำไม
เคี่ยว มันจะเคี่ยวมันจะเคี่ยว ผ่อน
โมเมนต์ผู้สาวเก่าขับรุ่นนี้บ่มันก็เลยแค้นฝังใจเนี่ย
เกียรติอคิติเหรออ๋อ เอาผ่อน 3,500 ผ่อน 3,500 ยาริสครับ โอ้โห คันนี้โคตรหล่อเลย ดูดิ ดูแม็กเวลข้อเบรก Brembo ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลขไมล์หลักหมื่นครับ เอาไปผ่อน 2,500 บาท ปี 17-18 ครับ โอ้ย เจ้าคือมาขายรถถูกแต่เสี่ยยะถ้าติดตามกันจริงๆ ก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าเสี่ยยะขายรถถูก ถ้าเป็น FC เสี่ยยะจริงๆ อ้าว คันนี้ครับ ตามด้วยรีโว4ประตูเอาไปผ่อน 6,000 นะ เอาไปผ่อน 6,000 ได้รีโว4ประตูปี 19-20 แม็กเวลหล่อๆ ถามหากันเยอะครับ วันนี้จัดมาให้แล้วไอ้หน้าหมูป่านะ หน้าร็อกคู่นะ มาอีกหนึ่งคันแจ๊สครับ ค่างวด 3,500 บาท ปี 18-19 เหมือนเดิม นี่ส่วนคันนี้จะบอกว่ามันเป็นรถที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ขับไปกระตุกเกียร์พังนะครับผมก็เสี่ยยะเขาไม่ได้นำว่าอยากจะขายให้ FC เท่าไหร่
เออ
เพราะว่าเป็นคนของคนใกล้ๆตัวเสี่ยยะนี่แหละเอามาฝากขาย เนื่องจากเขาร้อนเงิน
<laughs>
เขากลับบ้านปีใหม่
เออ
ใช้เงินหมดนะ แล้วเขาไปตัดอ้อยเพื่อเติมน้ำมันคันนี้แหละกลับมานะครับนะก็ถ้า FC ที่ติดตามเสี่ยยะก็จะรู้จักอยู่แล้วว่ารถคันนี้เป็นของ อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยนะ ไม่ได้สนิทกัน บอกตามตรงว่าไม่ได้สนิทกันแค่แบบว่าทำงานด้วยกันเฉยๆเขาชื่อเกษมรถซิ่งนะครับเขาฝากเสี่ยยะขาย
เออ
ก็เดี๋ยวจะผ่อนถูกๆเอาไปผ่อน 7,000 ตลอดสัญญา
เออ
ขายอยู่ประมาณ 300,000 ประมาณ 300,000 พี่น้อง
เฮ้ย 399มึงลดให้กูเยอะจังเลย <laughs> เดี๋ยว300,000เลยนะ
เอาซะถ้าจบสด
อ่า
399 ถ้าจัดไฟแนนซ์429โอเคนะโอเคนะ
มันต้องอย่างนี้ <laughs> ลดเดี๋ยว300,000 ถ้วน
คือ ช่วงนี้เขาร้อนเงิน
กูก็ลำบากอยู่แล้วยังจะมาลดให้กูขนาดนั้นอีก
ถึงกับต้องไปตัดอ้อยไอ้ที่เห็นแบบภาพลักษณ์ไปตัดอ้อย ไม่ได้แบบว่าสร้างคอนเทนต์หรืออะไรนะ
เออ
มันเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าเขาหมดตัวเนื่องจากโดนสาวประหลอกช่วงกลับบ้านปีใหม่หมดนะครับผมเอาเข้าเรื่องรถอีกหนึ่งคันครับผมตัวนี้เป็นมิตซูบิชิไททัน4ประตูชุดแต่งรอบคันเป็นตัว limited นะครับนะถ้าเปรียบกับ รุ่นแบรนด์หลัก
อืม
อย่าง X Series
อืม
อย่าง Isuzu ก็จะเป็น X Series อย่าง Toyota ก็จะเป็นZ Edition หรือว่า TRD นะครับผมนะเลขไมล์10,000 เดียวเอาไปผ่อนอย่างนี้ 5,000 บาทโอ้โหได้ไททัน4ประตูผ่อน 5,000 ปี 20 21 ซะด้วยเสี่ยยะก็อัปเดตรถเข้าใหม่พี่น้องรับชมประมาณนี้สำหรับวันนี้ร้อนมากนะครับรถ ขวัญใจคนจนกระบะคนจนเก๋งคนจนเสี่ยยะจัดให้ครับผมอยากให้พี่น้อง FC มีรถไปทำมาหากินเอาไปค้าเอาไปขายเอาไปใช้งานแล้วก็ขออวยพรสวัสดีปีใหม่กับปีมังกรขอให้ทุกท่านตั้งนะโมตัสสะสามจบนะโม
คือบ่น้ำสวดโลกคือบ่น้ำสวดชิ้นในบัญชรรถ
นะโมนอแก้วพุทโธนอแก้วธัมโมนอแก้วสังโฆนอแก้วขอให้ดวงจิตดวงท่านที่บุญบารมีวาสนามาเป็นดังแก้วสารพัดนึกนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่เด้อสวัสดีครับ